สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคน ในนามของโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยมาเดอร์มีความยินดีที่จะต้อนรับพวกเราทุกคนเข้ามาสู่ปีที่ เก้าสิบ ของโรงเรียน และเชิญชวนให้พวกเรามาร่วมกันฉลองโรงเรียนมงฟอร์ต เก้าสิบ ปี อัญมณีล้านนา เพราะพวกเราทุกคนเป็นอัญมณีที่ทรงคุณค่าตามความหลากหลายและความแตกต่างของแต่ละคน ขอใช้โอกาสนี้ให้พวกเราร่วมกันมองย้อนอดีตด้วยความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพชนของเรา เป็นความภาคภูมิใจที่พวกเราเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์คุณภาพให้กับโรงเรียนของเรา เป็นช่วงเวลาสำคัญที่พวกเราจะรวมพลังกันเพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่ท้าทาย ในภาวะที่โรคระบาดยังเป็นปัญหาสำคัญของโลกของเราเราเชื่อว่าพวกเราทุกคนสามารถใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท สามารถดูแลตนเองและทุกคนในครอบครัวได้เป็นอย่างดี ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่มีวินัยและมีการปรับตัวให้ความร่วมมือกับคุณครูในการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย จนทำให้การเรียนการสอนของเรามีมาตรฐานคุณภาพ ทำให้เราเป็นผู้นำตามวิถีมงฟอร์ตที่มีหลักธรรมประจำใจ คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น รู้จักรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และร่วมมือกันปรับตัวสู่ความเป็น Smart School ของโรงเรียนของเรา โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ปกครองทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งมาเดอร์ขอต้อนรับพวกเราทุกคนสู่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่พวกเราทุกคน